สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เราก็มาทานของไหว้กันนะคะ พวกผลไม้ขนมค่ะเพื่อนๆ ผลไม้ของเราก็จะมีองุ่นนะคะ แล้วก็มีส้มนะคะ แล้วก็มีกล้วย แอปเปิล สาลี่นะคะ หลักๆก็จะมีเท่านี้เนาะนะคะ แล้วก็มีขนม ขนมที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกขนมถ้วยฟูนะคะ แล้วก็มีขนมเข่ง ขนมเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ แล้วก็มีเนื้อไก่ มีหมู มีปลานะคะ ของไหว้เราก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีผัดหมี่ด้วยนะคะ ผัดหมี่ซั่วนะคะ นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็จะทานคู่กับกาแฟนะคะ กับน้ำชานะคะ น้ำชาหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็มีกาแฟด้วยนะคะ เพื่อนๆ มาจามาทานด้วยกันเลยเนาะ นั่นแหละค่ะ ใครที่ ยังไม่ทานหรือยังไงก็มาทานด้วยกันเลยเนาะ ขนมเทียนนะคะ เพื่อนๆก็เพื่อนที่บ้านเป็นไงบ้างคะ ไหว้กันหรือเปล่าคะ ขนมเทียนก็ทานได้ชิ้นสองชิ้นนะคะ <laughs> ทานไม่ไหวแล้วเยอะเกินนะคะ ปีนี้ก็ไม่ได้ทำเองนะ ปกติหมิวก็จะทำทุกปีนะคะ ปีนี้มัวแต่ทำ YouTube ไม่ได้ทำอะไรเลย อืม อืม ไส้เยอะมากเลย ไส้เค็มค่ะ ทานอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอแล้วค่ะเพื่อนๆ องุ่น ขนม ขนมเข่งก็ทำน่ารักมากเลยนะคะ ถ้วยนิดเดียวนะคะ <laughs> อันนี้ไส้ มาทานขนมเทียนด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ กินของไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ยังมีอยู่เลยเพื่อนๆ ขนมเทียน กินส้มค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานไปซื้อของเนี่ย เมื่อวานไปซื้อของนะคะ คนเยอะมากเลย ตลาดนะคะ แต่ปีนี้คนเยอะกว่าปีก่อนนะคะ ตรงไหนมีผลไม้จะมีแมงหวี่นะคะ เนื้อหวานมากเลย ไหว้หลายที่ค่ะเพื่อนๆ เขาบอกไหว้เสร็จนะต้องกินนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้เฟื่องฟูนะคะ กินนิดกินหน่อยก็ต้องกินนะคะเพื่อนๆ องุ่นต้องไปแช่น้ำนะคะเพื่อนๆ เอาไปแช่น้ำ แช่กับน้ำเกลือสักสิบนาทีนะคะ แล้วก็ล้างสักสามรอบนะคะ อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ